อ่าจริงๆเขาเป็นคน บุกเบิกเลยเนี่ยป๊ายปายโอริโอ้เนี่ยยังจำได้ผมหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยปายเขาเล่นอยู่แล้วกับนุกกับเจออนนะฮะก็เลยมาเล่นตามเขานั่นแหละผมก็เพิ่งมาเล่นนะฮะ
แต่ก่อนเล่นกับเต้ออนถึงตีสี่ตีห้าครับ
นุกเกอร์กับปายอ่ะ
อืม
มันไปนั่งรถคันเดียวแล้วขี่รถไปหายิงคนนั้นคนนี้ตายหมด เออแล้วแล้วมันไม่รู้ไงมันเล่นใหม่ๆเนาะมันไม่รู้ว่าถ้าคนที่ยิงตายไปแล้วนี่จะสามารถเห็นตัวเองได้
เออ อ่า
อ่ามันก็สนุกสนานกันไปแล้วก็หัวเราะคิกคักมานั่นแหละเพราะมันร่วมมือกันอ่ะฆ่าคนอื่นจนตายหมดละอืมเราก็รู้แล้วมันชี้โกง เราก็โพสต์เลยตอนนั้นอ่ะ สองคนเดียว อุ้ยอะไรอะไรก็อย่างนี้นะโพสต์เลยนะแล้วก็พูดในกลุ่มด้วย
นั่งรถไปด้วยกัน
ฉันน่ะคือเราไม่ชอบอยู่แล้วไงเรื่องแบบนี้มึงกระทั่งเกมนี้มึงยังโกงอะไรเงี้ย เราก็ไปโพสต์ด่าโอ้ยซะยาวเลยพวกมันก็ตกใจไปก็แม่หนูไม่ได้นะไอ้หนูก็เลยมันชวนหนู เราก็เลยอ่ะนุกเกอร์มาวันหลังนุกเกอร์มา เออนุกนี่แหละเป็นคนส่วนไปพี่อ่อนยาดาไปด้วยครับ
อ่า
เออเขาก็แมนอยู่เขาปกป้องเขาก็ปกป้องแฟนอ่ะเนาะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือเราตกลงกันมาแล้วว่าคือ
เอาไม่ใช่หรอ อ๋อเหรอ
นุกก็ต้องเป็นคนรับผิดครับ